ตัวนี้นะครับ จะเป็นแท่น ไว้สำหรับยกของที่มันต่ำลาดกับพื้นเนี่ย จะยกให้ลอยสูงขึ้นมานะครับ ประมาณ เจ็ดสิบเซนนะครับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเซนนะครับ อ๋อก็คือหลักการคือจะมีปุ่มสองปุ่ม นะครับ ตาย อันนี้คือเหยียบลงนะครับ น้องขึ้นไปอยู่ข้างบนหน่อย อันนี้ขึ้นนะครับขึ้น นี่เหยียบขึ้น ใช้เท้าเหยียบนะครับ เหยียบก็คือจะเป็น limit switch นะครับแล้วก็ยก ยกตัวแท่นขึ้นนะครับ อันนี้ก็ ใช้เท้าเหยียบลง รับน้ำหนักได้ประมาณร้อยโลนะครับ นี่ครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ